อีกหนึ่งร้านก๋วยเตี๋ยวที่ทีเด็ดก็เป็นเย็นตาโฟน้ำขลุกขลิกยิ่งเป็นจานนี้คือเครื่องแน่นมองแทบไม่เห็นเส้น
และ
น้ำใสหรือว่าต้มยำก็รสชาติดีเมนูไม่ได้มีเยอะแต่เด็ดทุกชาม
ดี
วันนี้ต้องพามาชู้สที่ร้านเจี๊ยะโฟเย็นตาโฟจี๊ดจ๊าดเป็นอีกหนึ่งร้านที่อยู่ในตรอกลึกลับในเมืองชล ซอยเดียวกับร้านเมฆไอศครีมเราชอบมานั่งกินไอติมและเห็นที่ร้านเนี่ยคนเยอะและเห็นรีวิวจากหลายๆคนบอกว่าอร่อย วันนี้ต้องกับพี่นัทก็ตั้งใจมาชิมกันเลย เมนูที่ร้านก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวต้มยำและก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่เราสามารถ add topping เพิ่มได้ และใครมาถ่ายรูปเช็คอินก็รับเกี๊ยวทอดฟรีอีกแถมยังมีน้ำชาข้าวบาเล่ให้เรากดกินฟรีให้เราได้กินดับกระหายแก้เผ็ดแก้ร้อน วันนี้มีโอกาสมาลองก็เลยขอสั่งทุกอย่างมาให้ทุกคนได้ดู เอาแบบว่าดูคลิปนี้กันจบก็มากินตามกันได้เลย และชามแรกเราขอเปิดด้วยเย็นตาโฟไฮโซ และไม่ได้เป็นไฮโซธรรมดานะ เป็นไฮโซชามใหญ่ คือท็อปปิ้งในร้านมีอะไรเขาใส่มาให้หมด ไม่ว่าจะเป็นหมึกกุ้งกั้งกรรเชียงปู และยิ่งมีไข่ปลาเกี๊ยวทอดกุ้งทอดลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลา มาในสูตรเด็ดน้ำขลุกขลิกของเขา เราสั่งเป็นเส้นใหญ่มานะคลุกให้เข้ากันมองแทบไม่เห็นเส้น รสชาติคืออร่อยเลยเครื่องทะเลคือสดหวานฉ่ำและสองชามนี้เป็นแบบน้ำใสและแบบแห้ง ตัวน้ำใสแล้วเพิ่มเป็นกรรเชียงปูกั้งแล้วก็ไข่ปูมา ซุปเขาคือหอมกลมกล่อมและยิ่งมีไข่ปูผสมลงไปยิ่งนัวเข้าไปใหญ่ เข้ากับตัวซุปแบบลงตัว ส่วนอันนี้เป็นแบบแห้งเราไม่ได้ add อะไรทุกคนจะได้แบบนี้เลย เขาจะมีมะนาวซีกและถั่วคั่วให้ด้วย เราสั่งเป็นเส้นบะหมี่มาตัวเส้นเหนียวนุ่มอร่อย และยิ่งคลุกเข้ากับตัวหมูสับกินคู่กันคือดี ใครที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวแบบแห้งเราก็อยากให้มันลองกัน ส่วนตัวต้มยำเขาก็ทำรสชาติไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดที่เราสั่งมาเป็นเกี๊ยวปลาเส้นปลาต้มยำนะ เส้นปลาคือดีตัวเกี๊ยวปลาก็อร่อยเหมือนเจ้าดัง และที่สำคัญนองไม่คาวเลย ตัวซุปรสชาติจัดจ้านมีความเปรี้ยวนำจากมะนาวแท้ๆ ใครว่ารสชาติเข้มข้นไปสามารถขอซุปเพิ่มได้นะ และของทานเล่นที่เราสั่งมากินเสริมเป็นตัวกุ้งทอดกับเกี๊ยวทอด เป็นอะไรที่กินเพลินอยู่ในชามก๋วยเตี๋ยวมันกินไม่พอ เรามากินแบบนี้ทีไรต้องสั่งเพิ่มตลอดอะส่วนเมนูข้าวที่เราสั่งมาลองเป็นข้าวขยำยกทะเล ตัวข้าวเขาจะคลุกกับน้ำจิ้มพริกเกลือและไข่ปูมาแล้วนะ และในจานยังมีกั้งหมึกกุ้งกรรเชียงปูให้อีก น้ำจิ้มก็มีให้เลือกทานเป็นซีฟู้ด2สูตร ตัวสีแดงจะออกรสชาติหวาน ตัวสีเขียวจะรสชาติจัดจ้านหน่อย จะเอาสูตรไหนมาราดกินก็อร่อยเหมือนกัน เราขอบอกทุกคนก่อนนะก๋วยเตี๋ยวของร้านเนี่ยสูตรของเขาเป็นน้ำขลุกขลิกใครที่ชอบกินซุปเยอะๆสามารถขอเขาเพิ่มได้เลย อยากจะบอกว่าซุปดีมากต้องมาลอง ไหนใครเคยกินร้านนี้แล้วบ้างคอมเมนต์บอกหน่อยว่าเป็นยังไง ส่วนเรื่องราคาย้อนไปที่ต้นคลิปตอนที่เราโชว์เมนูได้เลยนะ ส่วนใครอยากตามมาลองร้านก็เปิดทุกวัน 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นเนี่ยรู้พิกัดกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กแฟนแล้วตามมาลองกินกันได้เลย